สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับออมออร่านะคะวันนี้ออมก็จะพามาบำรุงต้นพริกด้วยสูตรง่ายๆค่ะ วิธีทำนะคะเราก็จะใช้เพียงอย่างเดียวเลยนะคะนั่นก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้อใดก็ได้ค่ะเราจะใส่ลงไป2ฝานะคะ ลงไปในน้ำเปล่า5ลิตรค่ะซึ่งเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเขาก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะในเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาก็จะมีโมเลกุลเล็กๆนะคะละเอียดมากค่ะสามารถนำมาบำรุงได้นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็นำไปรดพืชผักของเราได้เลยนะคะสูตรนี้เราก็ควรใช้สัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ เขาก็จะทำให้พืชนะคะใบเขียวสดนะคะนี่ค่ะ ราดรดไปเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ